สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมทิดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับสำหรับเรื่องราวตอนนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตกแต่งรูปหน้าปกของ ไลน์ แอปพลิเคชันที่หลายท่านยังไม่ทราบว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยหรอ เดี๋ยวเท็ดดี้พาไปดูวิธีทำนะครับ คุณผู้ชมเปิด ไลน์ แอปพลิเคชันตัวเองขึ้นมาเนาะจากนั้นฮะมาแตะที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองตรงนี้ครับเมื่อแตะรูปโปรไฟล์ตรงนี้ฮะเราจะพบว่าหน้าการตกแต่งขึ้นมาจะมี 2 ส่วนก็คือไอ้ส่วนบนนี้ที่เป็นรูปหน้าปกของเรานะครับกับส่วนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ วันนี้เท็ดดี้จะมาชวนคุณผู้ชมเปลี่ยนรูปที่เป็นรูปหน้าปกด้านหลังนี้ให้เป็นสไตล์ของคุณผู้ชมเองตามอิสระครับ อันดับแรกฮะเรามาแตะที่เครื่องมือที่เขียนว่าแต่งโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ เมื่อแตะเข้าไปครับ เราก็เลือกที่การแต่งรูปหน้าปกครับ ตรงนี้เนาะการแก้ไขรูปหน้าปกจะมีเครื่องมือทั้งหมดมาให้คุณผู้ชมอยู่ 4 อย่างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างที่ใช้ในการแต่งรูปหน้าปกคืออะไรบ้าง เรามาแตะที่เครื่องหมายตัวแรกกันครับ เราจะพบว่ามันจะมีธีมให้เราเลือกอยู่ทั้งหมดอยู่ 5 ธีมครับ ธีมตรงนี้เมื่อเราแตะเข้าไปครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปให้เลย แต่ไหนเท็ดดี้บอกว่าแต่งได้อิสระล่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ขึ้นมา คือมันเป็นพื้นฐานต้นแบบมาให้ครับคุณผู้ชมฮะ จากนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกในการตกแต่งได้ครับ เมื่อมาแตะตรงนี้เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมหากที่ว่าใช้ Android เนาะ ก็มากดย้อนกลับตรงนี้ออกไปได้ครับ กดย้อนกลับออกไปเพื่อให้ภาพตรงนี้มันเป็นภาพ เป็นภาพขึ้นมาไม่มีตัวอักษรบังครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูนะว่าเจ้ารูปต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งตัวอักษรต่างๆพวกนี้มันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ และมันสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความในนี้ได้ครับ สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนไอ้เจ้าข้อความที่อยู่ในกรอบสีชมพูตรงนี้เนาะที่เขียนว่าโมเมนตัมตรงนี้นะครับ ผมแตะเข้าไป หลังจากนั้นฮะผมมาเลือกที่เจ้าเครื่องหมายที่เป็นรูปปากกาตรงนี้ครับ แตะเข้าไปฮะผมก็จะเปลี่ยนข้อความความว่าโมเมนตัมตรงนี้ครับผมเปลี่ยนเป็นว่าอะไรล่ะสวัสดีละกันสวัสดีแบบนี้ครับผมแล้วจากนั้นก็คลิกคำว่าบันทึกฮะแต่ก่อนที่จะบันทึกเราก็สามารถที่ทำได้อีก 2 อย่างก็คือการเปลี่ยนสีครับโดยการกดเลือกการเปลี่ยนสีตรงนี้ หรือการจัดข้อความตัวอักษรว่าจะให้ชิดไปในทิศทางไหนครับเช่นเราอยากจะเปลี่ยนสีตัวอักษรเป็นสีเขียวครับแบบนี้อ่ะสีเบื้องหลังฮะไม่ใช่สีตัวอักษรนะมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเปลี่ยนไปแบบนี้เราคลิกบันทึกครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นฮะเราจะเปลี่ยนอีกทีนึงอยากให้มันชิดซ้ายชิดขวาก็จัดฮะกดตรงนี้ครับกดตรงนี้แหละมันจะชิดซ้ายชิดขวาตามที่เราต้องการได้ในกรณีที่เราพิมพ์หลายๆข้อความเยอะๆครับจากนั้นคลิกบันทึกเรียบร้อยฮะแล้วหลังจากนั้นครับเมื่อคุณผู้ชมมาแตะตรงเครื่องหมายตรงนี้ครับที่เป็นโค้งๆลูกศรโค้งๆเนี่ยเราสามารถที่จะขยายข้อความได้ครับนี่คือใหญ่ที่สุดแล้วเนาะหมุนไปในทิศทางไหน จัดการข้อความแบบนี้ก็สามารถทำได้ฮะนอกเหนือจากนี้ก็ลากไปได้เลยครับจะให้มันวางอยู่ตรงไหนยังไงก็แตะลากไปได้ครับตรงอื่นก็เช่นกันครับและในส่วนของรูปภาพตัวนี้ครับเราสามารถที่จะใช้เป็นรูปภาพของเราได้ครับโดยการแตะที่เครื่องหมายปากกานี้เช่นกันจากนั้นเลือกเลยครับว่าจะใช้รูปไหนครับเช่นผมอยากใช้รูปนี้ครับผมก็มาแตะที่เสร็จสิ้นเนาะแต่ก่อนที่จะแตะเสร็จสิ้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมาตกแต่งได้อีกหลากหลายมากมายอย่างที่คุณผู้ชมต้องการครับผมแตะคำว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับเขาก็จะเปลี่ยนรูปให้ผมฮะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งไปคือรูปมันจะกลับหัวครับแบบนี้ฮะ จากนั้นผมทำการขยายครับให้มันเพียงพอดีกับที่ผมต้องการครับคุณผู้ชมฮะปั๊บมานี่โอเคเรียบร้อยเลยแค่นี้ครับก็สามารถจัดการได้ครับและทีนี้พอมาถึงในส่วนเครื่องมือที่2ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่เป็นรูปสติกเกอร์ตรงนี้เนาะเราจะสามารถใช้สติกเกอร์ที่เรามีอยู่ครับในไลน์สติกเกอร์ที่เราชื่นชอบฮะเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยครับเนี่ยฮะแตะเข้าไปครับก็จะมี1ตัวขึ้นมาแตะเข้าไปมีตัวที่2ขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะสามารถใส่ไปได้เยอะมากๆเลยครับในส่วนของสติกเกอร์ครับก็สามารถทำได้ขยายตัวสติกเกอร์ก็ได้ครับหรือว่าจะหมุนทิศทางก็ได้ฮะก็สามารถทำได้เช่นกันแต่หากว่าไม่ต้องการใช้เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ฮะหรือว่าไม่ต้องการใช้ตัวที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ให้มาคลิกที่เครื่องหมายกากบาทที่อยู่ตรงสติกเกอร์ตรงนี้ครับก็จะเป็นการลบเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ออกไปครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนเครื่องมือตัวที่3ตัวนี้ครับเมื่อแตะเข้าไปครับเราจะพบว่ามันมีข้อความพวกนี้ขึ้นมา ข้อความหรือรูปภาพต่างๆที่เราสามารถจะเพิ่มไปได้ครับอย่างเช่นเจ้ารูปภาพที่มันอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้ครับเราก็สามารถจะเพิ่มเข้าไปได้แตะเข้าไปตรงนี้อีกเพิ่มเข้าไปอีกรูปได้ไหมได้โอเค เพิ่มอะไรไปอีกล่ะเพิ่มหัวใจอะไรพวกนี้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็จะเปลี่ยนรายละเอียดหรือว่าจะเปลี่ยนตัวอักษรก็สามารถทำได้เช่นกันครับและในส่วนเครื่องมือสุดท้ายคือเจ้าตัวอักษรตรงนี้ครับเมื่อเราแตะเข้าไปครับเราสามารถจะใส่ข้อความต่างๆอย่างเมื่อกี้ที่เราจัดการกับคำว่าสวัสดีตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถจะมาเพิ่มจากตรงนี้เข้าไปได้ครับจะเพิ่มตัวไหนไปก็ได้แถบแบบนี้พวกนี้เพิ่มไปได้เลยครับเมื่อแตะเข้าไปคุณผู้ชมก็เปลี่ยนข้อความครับโดยการแตะซ้ำๆเข้าไป2ครั้งฮะสงสัยจะทำเร็วไปอะ สมมุติเราเพิ่มตัวนี้ใช่ไหมครับจากนั้นฮะเรามาแตะซ้ำๆเข้าไป2ครั้งที่เครื่องหมายตัวอักษรหรือว่าจะมาแตะที่เจ้าตัวปากกาตรงนี้เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงข้อความก็สามารถทำได้เช่นกันครับจากนั้นก็ใส่ไปเลยฮะจะใส่คำว่าอะไรก็ใส่เข้าไปเราคลิกคำว่าบันทึกแค่นั้นเองครับมันก็จะมีข้อความตรงนี้เพิ่มปรากฏเข้ามาครับและหากว่าเราต้องการจัดให้มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเพราะมันมีหลายตัวเหลือเกินคุณผู้ชมอยากให้ตัวไหนอยู่ข้างหน้าก็แตะเข้าไปที่ตัวนั้นครับแตะเข้าไปที่รูปผมมันก็อยู่ข้างหน้าแตะไปที่คำว่าสวัสดีมันก็อยู่ข้างหน้าแตะเข้าไปที่เจ้าตัวสีดำเหมือนเดิมมันก็จะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยให้คุณผู้ชมมาคลิกที่คำว่าบันทึกตรงนี้ทุกๆครั้งนะครับก่อนที่มันจะหายไปเราแตะคำว่าบันทึกป๊าบเข้าไปฮะจากนั้นครับเจ้ารูปตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูป ภาพปกของผมไปเรียบร้อยโดยอัตโนมัติครับ แล้วเราสามารถจะมาแก้ไขเมื่อไรอย่างที่เราต้องการก็สามารถทำได้ครับ คุณผู้ชมลองไปทำเล่นสนุกๆฮะแทนที่เป็นเพียงแค่รูปภาพธรรมดาก็มาจัดให้มันสวยงามอย่างที่เราต้องการดีกว่า และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ